นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
ห้า อันดับรถมอเตอร์ไซค์ซิ่งในยุค เก้าสิบ ยอดนิยม จะมีรุ่นใดบ้างนั้น ทางทีมงานของเราได้นำมาฝากครับ รุ่นที่ หนึ่ง Honda Dash ตำนานสองจังหวะที่ต่อยอดความเร็วจากรถสปอร์ตครอบครัวตัวอย่าง เช่น Honda Nova Dash ที่เกิดใหม่เป็น Family Sport มากขึ้น และยังคงเป็นรถแดกรุ่นยอดนิยมในปัจจุบัน ราชาแห่งสปอร์ต Family อย่าง Nova Dash นั้นได้รับการยอมรับต่อยอดมาจาก Family Sport หรือที่เขาเรียกกันว่ารถกระเทย อย่าง Honda Nova ขวัญใจวัยรุ่นยุค เก้าสิบ ที่ได้รับการปรับลุคให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น Nova Dash นั้นไม่ได้มีดีแค่เพียงดีไซน์ที่ดูสปอร์ตและทันสมัยมากกว่าใคร แต่ยังแรงด้วยเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดห้า ซีซี สูบเดี่ยว ยี่สิบสอง แรงม้า ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำ สุดล้ำ จ่ายน้ำมันด้วยคาร์บูเรเตอร์ เรือนไมล์แบบเข็มวัด ความเร็วสูงสุด สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในช่วงแรกตัวรถเผยโฉมออกมา ด้วยไฟท้ายกลมคู่ บังโคลนหลัง ทรงเอโรไดนามิก ลู่ลมตามหลักอากาศพลศาสตร์ ก่อนจะมีการปรับโฉมเป็นไฟเพชร ตูดเป็ด ดูซิ่งกว่าใคร ด้วยอกไก่สปอร์ต ดิสเบรกคู่หน้าหลัง ลูกสูบคู่ ล้อซี่ลวด สิบเจ็ด นิ้ว ที่กลายเป็นรูปแบบการแต่งเฟี้ยวของวัยรุ่น ขาแว้น ในปัจจุบัน ต่างจากโนวาที่จะเป็นล้อแม็ก ตัวรถยังมีคุณสมบัติพิเศษล้ำๆ ในยุคนั้นหลายอย่าง ทั้งกันเกียร์แบบทรงสปอร์ต ไฟเลี้ยว built-in โซ่ seal chain ที่ยืดอายุการใช้งานของโซ่ ติดตั้ง inner stabilizer ใต้บังโคลนหน้า กันการบิดงอและทรงตัวได้ดีเยี่ยม พักเท้าเป็นแบบอลูมิเนียม บังโคลนหลังยังถูกออกแบบให้ถอดออกได้ เบาะนั่งแบบสไตล์ซิ่งสองระดับ ปลายแฮนด์นั้นทรงลูกปืนแบบรถทรงสปอร์ต แฮนด์ออกแบบให้เป็นแฮนด์จับโช้ค โช้คหน้า telescopic แบบ freevalve พร้อมล็อกน้ำมัน automatic โช้คหลังเดี่ยว ระบบเกียร์ของ Nova Dash นั้นจะแบ่งออกเป็นสองแบบ ตามสองรุ่นยี่ห้อคือ Nova R Dash ที่เป็นเกียร์โรตารี่ห้าสปีด คลัตช์ออโต้ และรุ่น Nova อาร์ เอส Dash ที่เป็นคลัตช์มือเกียร์สปอร์ตหกระดับ นอกจากบังโคลนท้ายที่ถอดออกได้แล้ว แบริ่งทั้งรุ่น Nova Dash R และ Nova Dash อาร์ เอส นั้นถอดออกโชว์ เฟรมเปลือยสไตล์สปอร์ต ได้ยกระดับความเท่ไม่เหมือนใคร หากพูดถึงรุ่นพิเศษแล้วแล้วก็ รุ่นที่เจ๋งที่สุด ที่ใครหลายคนต่างตามหาก็คือ Honda Nova Dash เอส พี รุ่นพิเศษที่ฉลองยอดขาย หนึ่งล้านคันของ Honda Nova ออกมา รถรุ่น เอส พี พิเศษตรงที่มีเพียง หนึ่งหมื่น คันเท่านั้นในประเทศไทย และมีไอเทมสำหรับรถรุ่นนี้ก็คือ สเตอร์หลังสีม่วง ปัจจุบัน Honda Nova Dash กลายเป็นรถสะสมที่หลายคนนั้นนำกลับไปบิ้วใหม่ ให้อยู่ในสภาพดีเอาไว้ ย้อนนึกถึงวันวาน หรือไม่ก็ทำเป็นรถแข่งสนามแดกของสองจังหวะขวัญใจวัยรุ่นยุคใหม่ รุ่นที่สอง Honda Tena Honda Tena ชื่อนี้ไม่มีใครไม่รู้จักอย่างแน่นอน เราต่อจากคราวที่แล้ว รุ่นพี่ที่สร้างชื่อเสียงอย่างโนวาไปแล้ว วันนี้เราลองมาทำความรู้จักกับ Honda Tena Honda Tena รุ่นสี่เกียร์ ผลิตเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ไม่มีคลัตช์มือ ต่อมาจากปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ผลิตรุ่นห้าเกียร์คลัตช์มือออกมา ลักษณะทั้งสองรุ่นนี้คล้ายกันมาก จะต่างกันก็ตรงคลัตช์มือนี่เอง ไฟท้ายเราเรียกว่าตูดเป็ด ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ของแต่งรถสมัยนี้ เท่าที่แอดจำได้ก็คือน็อตกึง คันไหนแต่งใส่น็อตกึง ปลอกแฮนด์กึง หางปลายยาวๆ หล่อมากๆครับ จนมาถึงรุ่นสุดท้ายของเทน่าก็คือ เทน่าซูเปอร์ ปรับปรุงโฉมใหม่ทั้งคัน ดูโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้น มาในรุ่นที่สาม หากคุณเป็นคนที่ใฝ่ฝันถึงรถจักรยานยนต์สปอร์ต ที่ทรงสมรรถนะของเครื่องยนต์และสามารถผสมผสานคุณลักษณะของการใช้งาน ที่สามารถได้ทุกคนในครอบครัว ซูซูกิอาเกล่า สุดยอดของมินิสปอร์ต จากผลงานของบริษัทไทยซูซูกิมอเตอร์จำกัด จนเป็นคำตอบที่ดีที่สุดสำหรับคนที่ใฝ่หารถจักรยานยนต์ ที่มีคุณสมบัติตรงตามความต้องการของผู้บริโภค ซูซูกิอาเกล่า เป็นการปฏิรูปโฉมใหม่ของรถจักรยานยนต์มินิสปอร์ต ในประเทศไทยใหม่หมดทุกจุดและทุกมุมมอง อันเป็นมาจากการทุ่มเทค้นคว้าอย่างหนักหน่วง ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุดในตอนนั้น จำทำให้ Suzuki Agera เป็นจักรยานยนต์มินิสปอร์ตที่มีลักษณะที่เด่นกว่าจักรยานยนต์ทั่วไป ที่มีในอู่ทางท้องตลาดถึง ห้า ประการด้วยกันคือ แรงสะใจกับเครื่องยนต์แบบตั้ง Suzuki Agera Suzuki Agera ใช้เครื่องยนต์แบบตั้ง สามสิบเก้า องศา ปริมาณกระบอกสูบ หนึ่งร้อยสิบ ซีซี ลูกสูบ X ช่วงล่างชัก ห้าสิบสี่คูณสี่สิบแปด มิลลิเมตร ให้พลังเครื่องยนต์สูงถึง สิบสี่จุดเก้า แรงม้า ที่ แปดพัน รอบต่อนาที เหนือกว่ารถจักรยานยนต์ที่มีอยู่ในท้องตลาดในช่วงนั้น พร้อมด้วยระบบความร้อนแบบ Jet Cool นุ่มนวลในการขับขี่ได้ดีกว่า และประสิทธิภาพในการทรงตัวขณะเข้าโค้งได้แน่นอนกว่าระบบโช้คคู่ และในตอนนั้น Suzuki Agera ยังเป็นรถจักรยานยนต์มินิสปอร์ตเพียงยี่ห้อเดียวที่ใช้ระบบโช้คเดี่ยวนี้ สุดยอดปลอดภัยด้วยดิสเบรกบาง แบบสปอร์ตและ stabilizer เพื่อให้การขับขี่เป็นไปอย่างสมบูรณ์แบบ Suzuki Agera เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ด้วยดิสเบรกหน้าที่ใช้ระบบลูกสูบสองลูก ที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางถึง ยี่สิบเจ็ด มิลลิเมตร ซึ่งมีขนาดใหญ่กว่าที่ใช้ในรถจักรยานยนต์มินิสปอร์ตยี่ห้ออื่นๆ ให้ความมั่นใจสูงสุดเมื่อต้องใช้เบรกอย่างกระทันหันในสภาวะฉุกเฉิน ยางแบบสปอร์ต ซึ่งออกแบบลวดลายใหม่อย่างสวยงาม และให้การเกาะถนนที่ดีเยี่ยม ทั้งสภาพถนนแห้งและถนนเปียก พร้อมด้วย stabilizer แท้ เสริมที่ตะเกียบคู่หน้า ช่วยให้การทรงตัวดีขึ้น ถ้าในขณะขับขี่ด้วยความเร็วสูงสุด แผงหน้าปัดใหม่พิเศษด้วยเรือนวัดรอบ แผงหน้าปัดออกแบบครบถ้วน และ Suzuki Agera เป็นรถจักรยานยนต์มินิสปอร์ตเพียงยี่ห้อเดียว ที่มีเรือนวัดรอบบ่งบอกการทำงานในทุกรอบเครื่องยนต์ พร้อมไฟบอกเกียร์ซึ่งอยู่ในตำแหน่งที่มองเห็นได้ง่ายและชัดเจน ในความมืด และนี่ก็คืออีกหนึ่งเอกลักษณ์โดดเด่น เหนือกว่ารถจักรยานยนต์ประเภทเดียวกันที่มีอยู่ในท้องตลาดในเวลานั้น ระบบเครื่องยนต์แบบสองจังหวะ Crankcase Valve หก แผ่น ระบายความร้อนด้วยระบบ Jet Cool ประมาณกระบอกสูบ หนึ่งร้อยสิบ ซีซี ลูกสูบ X ระยะชัก ห้าสิบสี่คูณสี่สิบแปด มิลลิเมตร ระบบหล่อลื่น Suzuki ซี ซี ไอ Carburetor วี เอ็ม สิบแปด เอส เอส ระบบเกียร์อัตโนมัติ ห้า เกียร์ ระบบคลัตช์ พี อี ซี เอส ระบบจุดระเบิด ซี ดี ไอ ระบบสตาร์ทด้วยเท้า ความจุน้ำมันเชื้อเพลิง สี่จุดแปด ลิตร ความจุน้ำมัน ซี ซี ไอ หนึ่งจุดหนึ่ง ลิตร แรงม้าสูงสุดที่ สิบสี่จุดเก้า แรงม้า ที่ แปดพัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด หนึ่งจุดสี่สาม กิโลเมตร ที่ เจ็ดพัน รอบต่อนาที แบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ มาถึงในรุ่นที่ สี่ Honda แอล เอส หนึ่ง สองห้า Honda แอล เอส หนึ่งสองห้า คือนิยามใหม่ของรถประเภท City Sport รถสปอร์ตเครื่องยนต์ขนาดเล็กที่ทางค่าย Honda ได้ส่งเข้าสู่ท้องตลาดในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด อาจกล่าวได้ว่าการมาแบบถูกที่ถูกเวลาสำหรับ Honda แอล เอส หนึ่งสองห้า อาร์ ได้ส่งผลต่อยอดขายและความนิยมเป็นอย่างมาก ถึงแม้ในช่วงหน้านี้จะมีรถสปอร์ตเครื่องยนต์ขนาดต่ำกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ทำตลาดอยู่ก่อนแล้ว โดยมีค่ายคาวาซากิที่มีอย่างเจ้า เอ อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เป็นรถสปอร์ตรุ่นแรก จวบจนถึงในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ที่ได้ส่ง Magnum แอล ซี ซึ่งเป็นรถสปอร์ตขนาดเล็กที่ทำตลาดรุ่นสุดท้ายของทางค่าย การพลิกโฉมของตลาดรถสปอร์ตขนาดเล็ก มีทาง Honda เป็นผู้เริ่มจุดกระแส โดยเริ่มขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ซึ่งทางบริษัทได้ส่งบีดเข้าทำการตลาดในไทย ทั้งนี้เนื่องจากรูปทรงดีไซน์รถสปอร์ตตามสมัยนิยม รวมไปถึงเทคโนโลยีต่างๆ และรวมไปถึงความแรงตามขนาดเครื่องยนต์ สิ่งเหล่านี้ได้ส่งผลทำให้ตลาดรถสปอร์ตขนาดเล็ก เริ่มกลับมามีกระแสอีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ทางบริษัทซูซูกิก็ได้ส่งรถในรหัส Flash หนึ่งร้อยสิบ ทำการตลาดเพื่อต่อกรกับ Honda ทั้งนี้นิยามของ Flash อาจจะแตกต่างกับ Beat ตรงที่เป็นรถสปอร์ตคลาสสิก ดังนั้นรูปทรงจะไปอีกลักษณะหนึ่ง แต่ก็สามารถจัดได้ว่ามันคือรถในพิกัดเดียวกัน จนถึงในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ที่ทาง Honda ได้ขยับขยายรถในตลาดนี้อีกครั้งหนึ่ง โดยเป็นการส่งรถใน Honda แอล เอส หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อาร์ เข้าสู่ท้องตลาดเพื่อที่จะเป็นการช่วยลดช่องว่างระหว่างของ Beat หนึ่งร้อยสิบ กับ เอ็น เอส อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ อาร์ หรืออาจจะเป็นการนำอะไหล่ของรุ่น Beat และ เอ็น เอส อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ มาย้ำใหม่และใส่ในรุ่นนี้ก็เป็นได้ แต่ท้ายสุดความตั้งใจของทางบริษัทที่ส่ง Honda แอล เอส หนึ่งสองห้า อาร์ เพื่อลดช่องว่างหรือเป็นการระบายอะไหล่ก็ตาม ผลที่ได้รับกลับมากลายเป็นการฆ่าบีทหนึ่งร้อยสิบไปโดยบรรยาย อีกทั้งในส่วนของ Suzuki Flash หนึ่งร้อยสิบ อาจเรียกได้ว่าถูกทาง Honda ขุดหลุมฝังกลบดินอย่างเรียบร้อย ปัจจุบันก็ไม่อาจปฏิเสธได้ว่ารถรหัส Honda แอล เอส หนึ่งสองห้า คือรถที่เป็นกระแสรุ่นหนึ่งของรถสองจังหวะ ทั้งนี้ความดีความชอบต้องยกให้กับการออกแบบดีไซน์ รวมไปถึงเครื่องยนต์ที่ถูกปรับแต่งจากโรงงานอย่างดี Honda แอล เอส หนึ่งสองห้า อาร์ มาพร้อมกับเครื่องยนต์สองจังหวะ หนึ่งลูกสูบ ปอนไอดีแบบแข้งเคสลี่วาล ระบายความร้อนด้วยน้ำ ความจุกระบอกสูบอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดห้า ซีซี มีระยะชักที่ ห้าสิบ ห้าจุดศูนย์ ถึง ห้าสิบสองจุดศูนย์ มิลลิเมตร และมีกำลังอัดอยู่ที่ เจ็ดจุดศูนย์ ต่อ หนึ่ง โดยสามารถทำแรงม้าสูงสุดที่ ยี่สิบสี่ แรงม้า ต่อรอบเครื่อง เก้าพัน รอบต่อนาที และสามารถทำแรงบิดสูงสุดที่ หนึ่งจุดเก้าเจ็ด กิโลเมตร ที่ แปดพัน รอบต่อนาที นอกจากนี้ความพิเศษของเครื่องยนต์ Honda แอล เอส หนึ่งสองห้า คือการนำเครื่องของ Honda Dash มาปรับแต่งจากโรงงาน ให้มีขุมพลังที่ดีกว่าเดิม ซึ่งส่งผลให้สามารถใช้อะไหล่ร่วมกันได้ อีกทั้งถือได้ว่าเป็นบล็อกเครื่องยนต์ที่ไม่มีโรคประจำตัวอีกด้วย รุ่นสุดท้าย รุ่นที่ ห้า Yamaha เจ อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ รถสปอร์ตกึ่งครอบครัว เจเนเรชันที่ สาม ของทางบริษัท Yamaha ถูกเปิดตัวในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า โดยมีรหัสอย่างเป็นทางการว่า เจ อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ ทั้งนี้ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ที่ผ่านมานั้น ทางบริษัทก็เพิ่งได้เปิดตัวรถกึ่งสปอร์ตครอบครัวในรหัส แซด อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ อย่างสดๆร้อนๆ ซึ่งมันน่าตกใจอย่างมากในเวลาเพียงระยะเวลาประมาณ หนึ่ง ปีเพียงเท่านั้น ทางบริษัทได้ส่งรถในรหัสใหม่มาทำตลาดควบคู่กันไป สิ่งหนึ่ง ทางยามาฮ่าคงรับทราบ และรับรู้ถึงปัญหาของการออกแบบ แซด อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ ว่ามันมีปัญหาในท่านั่ง และยังรวมไปถึงการสั่นสะเทือนของเครื่องยนต์อย่างรุนแรง ซึ่งตามปกติแล้วในช่วงปีถัดมานั้น ทางบริษัทควรจะออกแบบในทางรหัสเดิม เพียงแต่ว่าเป็นการแก้ไขปรับปรุงข้อเสียที่ควรจะเป็น แต่นี่ไม่ใช่กับทางยามาฮ่า อีกมุมมองที่น่าสนใจสำหรับเรื่องนี้ก็คือ ทางบริษัทอาจคงพยายามแบ่งแยกกลุ่มลูกค้าออกเป็นสองจำพวกใหญ่ๆ สำหรับรถสปอร์ตประเภทกึ่งครอบครัว โดยสำหรับลูกค้าที่ต้องการความแรงๆแบบสุดๆ ก็คงจะต้องเลือก แซด อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ ซึ่งมันมีแรงม้าสูงสุดในตอนนั้น แต่ก็คงต้องแลกมาด้วยกับราคาที่แพงกว่ารถทั่วไปอย่างแน่นอน สำหรับ เจ อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ ทางบริษัทอาจเป็นรถอีกทางเลือกของลูกค้าที่ไม่อยากได้ความแรงเหมือนใน แซด อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ อีกทั้งราคายังย่อมเยาวกว่าเล็กน้อย ถือว่าเซฟเงินได้พอประมาณ ราคารถมือหนึ่ง ราคารถมือหนึ่งทั้งสองรุ่นในตอนปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก แซด อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ ราคาอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นสองพันห้าร้อย บาท เจ อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ ราคาอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท ราคาต่างกันแค่ หนึ่งพัน บาทเพียงเท่านั้น Yamaha เจ อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ มาพร้อมกับเครื่องยนต์สองจังหวะ หนึ่ง ลูกสูบ ป้อนไอดีแบบ Crankcase Valve ระบายความร้อนด้วยอากาศ และมีปริมาตรกระบอกสูบอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า ซีซี มีระยะชักที่ ห้าสิบสี่ คูณ ห้าสิบสอง มิลลิเมตร อัตรากำลังอัดที่ เจ็ดจุดสอง ต่อ หนึ่ง สามารถทำแรงม้าสูงสุดที่ สิบเจ็ดจุดห้า แรงม้า ที่รอบเครื่อง แปดพัน รอบต่อนาที และทำแรงบิดสูงสุดที่ หนึ่งจุดห้าหก กิโลเมตร ที่รอบเครื่อง แปดพัน รอบต่อนาที และทั้งหมดนี้คือ ห้า อันดับรถมอเตอร์ไซค์ซิ่งยุค เก้าสิบ นั่นเองครับ